อ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประดับคุณสมกันนะคะ
อืม
เป็นผู้ป่วยติดเตียง อันเส้นเลือดในสมองแตก
สุดยอด
นอนติดเตียงมา2 ปีแล้วค่ะ
อ่า อ่ารู้จักน้ำมันงาดำสกัดเย็นได้ยังไงคะ
ดิฉัน มารู้จักน้ำมันงาดำสกัดเย็นของบริษัทแซ่บ888จากน้องปุ๊ค่ะ เป็นคนแนะนำค่ะ
ทานแล้วทานหมดไป
แล้วดิฉันเพิ่งทานหมดไปได้3 แผงค่ะ ดิฉันก็สามารถลุกขึ้นมาเกาะเตียงนั่งได้ค่ะ
<laughs> ว้าว
ทั้งๆที่แต่ก่อนดิฉันนอนติดเตียงมาตลอด2 ปีค่ะ
<laughs> โอ
ทำให้ดิฉันดีใจมากค่ะ
้
ดิฉันต้องหายภายเร็ววันนี้ เพราะบุญบารมีของท่านประธานบริษัทแซ่บ888แล้วก็น้ำมันงาพระพุทธคุณของพระอาจารย์นะคะ2 อย่างรวมกันย่อมเกิดปาฏิหาริย์ได้เสมอค่ะ
ใช่ เป็นเพราะจิตใจเราด้วยหรือเปล่า จ้ะเพราะเรามีความหวังใช่ไหม
จ้ะ
จ้ะ
ดิฉันมั่นใจตั้งแต่ดิฉันทาน
<laughs> จ้ะ
น้ำมันงา
ว้าว
วันแรกค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นในบุญบารมีของท่านประธานด้วยค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในน้ำมันพระพุทธคุณด้วยค่ะ ดิฉันต้องหายภายในเร็ววันค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยเพราะเรามีความหวังเนาะ
แล้วดิฉันหายแล้ว ดิฉันจะไปสร้างบุญบารมีต่อไปค่ะ ดิฉันต้องลุกได้ค่ะ ดิฉันมั่นใจ
ดีใจมากๆปลื้มเลย
ดีใจมากๆค่ะ
<laughs> ขอขอบคุณท่านประธานหญิงแล้วก็ท่านประธานชายนะคะที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับพวกเรา
ถ้าดิฉัน ลุกได้ดิฉันจะไม่ลืมพระคุณเลยค่ะ ทั้งผู้แนะนำแล้วก็ประธานบริษัท แล้วก็บริษัทด้วยค่ะ ดิฉันจะ ไปทำธุรกิจในส่วนนี้
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่ประดับมากๆค่ะ สู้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 อ่ะยิ้มสวยๆหน่อยวี